บทบาท อีกอันหนึ่งนะครับที่มีความสำคัญนั่นก็คือ บทบาทของผู้ปกครองนักเรียนนะครับซึ่ง ทางท่านเขตหรือทีมงานรวมทั้งท่านผู้อำนวยการ โรงเรียนคุณครูนะครับที่จะต้องเข้าไป สื่อสารให้กับทางทางผู้ปกครอง นะครับขออนุญาตไปที่เฟรมแรกนะครับท่าน ครับท่านจะเห็นภาพนะครับอันนี้เป็นภาพที่ ปกติของเรานะครับ ครู อยู่ในห้อง กับนักเรียน นะครับเราเคยเห็นครูใจดี เด็กก็เรียนสนุก นะครับบางครั้งครูก็แอบใจร้ายบ้างเด็กดื้อ แต่การจัดการเนี่ยเป็นเรื่องของคุณครูได้เบ็ดเสร็จ นะครับ แต่ในสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น นะครับถือว่าเป็น ครั้งแรกนะครับในในภาพใหญ่นะครับเราอาจจะมีครั้งย่อยๆในเรื่องของการติวเตอร์การฟังบรรยายนะครับแต่วันนี้ ห้องเรียน จะมีแต่คุณครูนะครับเด็กทั้งหกเก้าคนที่อยู่ในภาพเนี่ย ไม่ได้อยู่ในที่ที่โรงเรียนแล้วนะครับ ขออนุญาตไปเฟรมสองเลย นะครับครับอันนี้เป็นภาพที่ สถานการณ์เปลี่ยน ครูอยู่คนเดียว นะครับขณะเดียวกัน นักเรียนเนี่ยไปอยู่กับ พ่อแม่ผู้ปกครอง ในอดีตหรือปัจจุบันเนี่ย เราเคยคาดหวังให้พ่อแม่ผู้ปกครอง นะครับได้เข้ามามีส่วนร่วมจัดการศึกษา กับเรา นะครับก็มีความยากลำบากอยู่ นะครับแต่ในรอบนี้ นะครับ ด้วยสถานการณ์ที่มีความจำเป็นนะครับบทบาทของผู้ปกครองนักเรียน จึงมีส่วนที่จะช่วยเรานะครับอย่างที่ทางท่านเลขาธิการนะครับได้บอกว่า เราจะปรับบ้านเป็นห้องเรียน นะครับเปลี่ยน คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองเป็นครูผู้ช่วย นะครับก็ ฝากให้ทางท่านเขต ท่านรองผู้อำนวยการเขตท่านศึกษานิเทศนะครับแล้วก็ทีมน้องๆของกลุ่มส่งเสริมหรือกลุ่มอื่นนะครับ เข้าไปช่วยกันอธิบายนะครับทำความเข้าใจกับผู้บริหารโรงเรียนคุณครูว่า ถ้าเป็นลักษณะนี้ นะครับ ทางโรงเรียนนะครับจะต้อง ช่วยเหลือผู้ปกครองอย่างไรนะครับถ้าท่าน สร้าง ความมั่นใจ ในเรื่องของความรู้ความเข้าใจนะครับผมก็เชื่อมั่นว่าผู้ปกครองเนี่ย ด้วย การดูแลของบุตรหลานเขาเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขกันนะครับก็คิดว่าคงคงจะไม่ยากนะครับแต่ก็ ไม่ง่ายสักทีเดียวนะครับ จากที่อยู่ในบ้านนะครับบ้านหลังที่หนึ่งหลังที่สองเนี่ยอาจจะพร้อม เพราะนั้นอาจจะมีบ้านหลังที่สี่หลังที่ห้าเนี่ยอาจจะไม่มีพร้อม เราก็คิดว่าคงจะมีปัญหาค่อนข้างเยอะนะครับที่ที่ท่านเองจะเผชิญนะครับแต่ผมก็เชื่อในความสามารถของท่านผู้ในการเขตแล้วก็ทีมงานนะครับสามารถที่จะ จัดการปัญหาเหล่านี้ได้นะครับ เอาเฟรมต่อไปนะครับ ท่านเองจะต้องไปเตรียมการสื่อสาร นะครับ กับโรงเรียนว่า ทำอย่างไรที่จะให้ผู้ปกครองมี ความพร้อม นะครับ ในขั้นแรกก็คือความพร้อมก่อนที่ จะมีการ เรียนจริงนะครับหรือมีการทดลองจริงที่จะเกิดขึ้นในวันที่สิบแปดพฤษภา นะครับ ข้อแรกนะครับ เรื่องของการที่จะให้ ผู้ปกครองนะครับได้ตรวจเช็คข้อมูลนะครับอุปกรณ์เครื่องมือสื่อสารอะไรต่างๆนะครับระบบทีวีระบบดิจิตอล ดี แอล ที วี อินเทอร์เน็ตอะไร นะครับ ติดต่อกันให้ชัดเจนนะครับแล้วก็เชื่อว่าอาจจะมีกรณีที่ผู้ปกครองไม่มีอุปกรณ์ นะครับก็ให้ติดต่อกับคุณครูนะครับแล้วก็วางแผนร่วมกันนะครับซึ่งตรงนี้ทางท่าน รองกวินเกียรตินะครับก็ได้ให้โจทย์ให้การบ้านไปกับท่านแล้วนะครับว่า ท่านจะช่วยเหลือกันยังไงก่อน นะครับ ข้อที่สองนะครับ อยากให้ผู้ปกครองนะครับเข้าร่วมช่องทางการติดต่อสื่อสารระหว่างครู นะครับ สภาพที่เป็นความจริงปัจจุบันเนี่ยหลายโรงเรียนคุณครูหลายคน มีไลน์มี ระบบการติดต่อกับเครือข่ายผู้ปกครองอยู่แล้ว นะครับอันนี้ก็คงจะจะ ไม่ลำบากอะไรนะครับแต่ท่านไปช่วยเช็คดูนะครับผมเชื่อมั่นว่า บางโรงเรียนบางคุณครูเองยังไม่มีช่องทางติดต่อกันระหว่างคุณครูกับผู้ปกครอง นะครับช่วยเช็คด้วยนะครับว่ามีหรือเปล่า นะครับเพราะนั้นเราก็จะเห็นปัญหาตรงนี้นะครับถ้า ครูมีไลน์กับผู้ปกครองเองนะครับเอาตรงนี้ก็จะไม่เป็นปัญหานะครับแล้วก็บางที่ มีในระบบโรงเรียนด้วยนะครับเท่าที่เห็นทั้งโรงเรียนมัธยมแล้วก็โรงเรียนประถมนะครับท่านผู้อำนวยการโรงเรียน มีไลน์กับ ประธานห้องของผู้ปกครองนะครับอันนี้ก็จะเป็นการสื่อสารที่ชัดเจน นะครับตรงนี้ท่านช่วยลงไปดูหน่อยนะครับว่าการสื่อสารระหว่างครูกับผู้ปกครองมีหรือเปล่านะครับขอเช็คเป็น รายคนนะครับรายชั้นเลยนะครับว่าชั้นหนึ่งคุณครูดูแลในส่วนของผู้ปกครองสามสิบ ยี่สิบหรือสี่สิบคนนะครับมีครบถ้วนยังไงนะครับ ประเด็นที่สามนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากที่สุด นั่นก็คือเรื่องของการจัดการเรียนการสอนนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ คุณครูเองโรงเรียนเองนะครับหรือท่านผู้ในการโรงเรียนเองคงจะต้องศึกษาในรายละเอียดนะครับว่าในเรื่องของหลักสูตรวิธีการเรียนการสอนในแต่ละชั้นเป็นยังไงนะครับทั้งอนุบาลประถมมัธยมนะครับซึ่งตรงนี้ในส่วนของ ดี แอล ที วี นะครับท่านสามารถเปิดได้ดูเลยนะครับเพราะว่าทางมูลนิธิทางไกลนะครับมีความพร้อมตรงนี้อยู่แล้วนะครับส่วนของสื่อสพฐที่กำลังจะดำเนินการในช่วงของมัธยมที่สี่ถึงหกเนี่ยเดี๋ยวรออีกสักนิดนะครับสพฐกำลังทำอยู่นะครับเพราะนั้นเมื่อครูมีความชัดเจนแล้วนะครับจากกระบวนการที่คุณครูไม่ได้อยู่กับนักเรียนนะครับแล้วก็สถานการณ์ที่พ่อแม่เป็นผู้ช่วยครูเนี่ยคุณครูเองจะต้องไปสื่อสารกับผู้ปกครองยังไงว่าเนื้อหาวิชามันเป็นอย่างนี้นะวิธีการเรียนการสอนเป็นยังไงนะครับก็ขอให้มีความเชื่อมโยงกันตรงนี้นะครับหรือถ้าในระบบโรงเรียนใหญ่ๆเนี่ยอาจจะท่านอาจจะทำแผ่นพับทำทำคู่มือนะครับกระจายไปในเรื่องของการสื่อสารนะครับอันนี้ก็ฝากท่านด้วยนะครับแล้วก็รวมทั้งการเตรียมการที่จะนำคุณครูประถมแล้วก็คุณครูอนุบาลนะครับไปไปเยี่ยมบ้านนะครับเอาเฟรมต่อไปนะครับในช่วงระหว่างทดลองการจัดการเรียนการสอนทางไกลวันที่สิบแปดหรือมีสถานการณ์เกิดขึ้นแล้ววันที่หนึ่งกรกฎาคมเราจำเป็นต้องใช้ในเรื่องของการเรียนการสอนทางไกลนะครับอย่างที่ผมนำเรียนนะครับว่าวันนี้ผู้ปกครองพ่อแม่นะครับเปลี่ยนเป็นผู้ช่วยครูนะครับตรงนี้ก็คงจะมีการกำหนดร่วมกันระหว่างโรงเรียนกับผู้ปกครองนะครับอย่างที่ได้นำเสนอข้อที่หนึ่งก็คือให้ผู้ปกครองนะครับต้องรายงานการเข้าเรียนของเด็กให้ครูทราบนะครับในเวลาแปดโมงนะครับตรงนี้อาจจะยกเว้นในเด็กโตเด็กมัธยมปลายคุณครูอาจจะเช็คตรงกับเด็กนักเรียนได้นะครับอันนี้อาจจะมีการผ่อนผันกันนะครับแต่ในระดับเล็กๆอนุบาลประถมเนี่ยนะครับก็คงจะเป็นหน้าที่ของผู้ปกครองนะครับที่จะมาช่วยครูนะครับพอหลังจากนั้นแล้วนะครับเริ่มเรียนตามตารางเรียนก็แล้วแต่ในช่วงของแต่ระดับไม่ว่าจะเป็นอนุบาลตั้งแต่แปดโมง ครึ่งจนถึง สิบเอ็ดโมง นะครับหรือประถมมัธยมที่เรียนกันไปถึงบ่าย นะครับตรงนี้นะครับก็อยากให้ ผู้ปกครองหรือผู้ช่วยครูเนี่ย ได้เข้ามามีส่วนร่วมรับชม แนะนำ ดูแลช่วยเหลือกิจกรรมอะไรต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้เองนะครับ คุณครูมีเทคนิคอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นจะต้องมีการสื่อสารกับคุณครูว่า ในการช่วยเหลือแนะนำกิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ย ถ้าให้ผู้ปกครองทำแทนคุณครูเนี่ยจะทำอย่างไรบ้าง นะครับแต่ผมเชื่อมั่นว่า ความรักความดูแลบุตรหลานของท่านเนี่ย ผู้ปกครองจะเข้าใจแล้วก็จะเป็น ผู้ช่วยครูตามที่ที่เราต้องการได้นะครับประเด็นที่สาม นะครับ ซึ่งสถานการณ์ตรงนี้คงจะเกิดขึ้นนะครับแม้ห้องเรียนปกตินะครับเราก็จะพบว่า มีเด็กบางคน ที่อาจจะมีข้อสงสัย มีปัญหาในเรื่องของการเรียนอะไรต่างๆนะครับวันนี้ ผู้ปกครองอยู่บ้านกับเด็กก็ต้องทำหน้าที่ที่นี้แทนครูด้วยนะครับนะครับขณะเดียวกัน เจอเด็กที่มีปัญหาต่างๆเนี่ย ผู้ปกครองเองอาจจะไม่มีประสบการณ์ตรงนี้นะครับทำยังไงที่ คุณครูเราจะบอกกล่าวกับ ทาง ผู้ปกครองเด็กนะครับดูในเรื่องของพฤติกรรมเด็กไม่เข้าใจตรงนี้ก็สามารถที่จะสื่อสารโดยตรง กับคุณครูนะครับซึ่งคุณครูเองก็ในช่วงของการเรียนการสอนคุณครูก็ไม่ได้ไปไหนนะครับก็คงจะประจำอยู่แล้วก็รอประสานติดต่อกับทางทางผู้ปกครองนะครับ อีกช่วงหนึ่งนะครับซึ่งเป็นช่วงหลังพัก หรือหลังเวลา เรียนไปแล้วนะครับกิจกรรมที่เกี่ยวข้องข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การรวบรวมแฟ้มงานการดูแลเรื่องของการทดสอบนักเรียนอะไรต่างๆนะครับรวมทั้งที่จะให้ คุณครูนะครับในระดับอนุบาล ระดับประถมศึกษานะครับไปพบกับผู้ปกครอง นะครับตรงนี้ก็จะเป็นบทบาทอีกหน้าที่หนึ่งของของทางผู้ปกครอง นะครับแล้วอาจจะมีปัญหาเช่นนะครับกรณีพี่ที่ไม่มีผู้ปกครอง นะครับหรือเกี่ยวกับเรื่องของไม่มีอุปกรณ์ไม่สามารถสื่อสารอะไรได้ นะครับตรงนี้นะครับท่านเองคงจะต้องไปชี้แจงกับโรงเรียนกับผอ.โรงเรียนกับคุณครูให้ ชัดเจนนะครับว่าเคสมาอย่างเงี้ยท่านจะทำไงนะครับเช่น นะครับ หาทางให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมนะครับมีญาติพี่น้องหรือ พี่หรือบุคคลอื่นในท้องถิ่นเข้ามาช่วยเหลือ นะครับหรือจะใช้ในระบบของ รูปแบบอาสานะครับผมยกตัวอย่างเช่นสถานการณ์โควิดเนี่ยอสมนะครับถือว่าเป็นกลุ่มคนที่ ช่วยเหลือนะครับนำพาให้ประเทศไทยได้ได้รอดพ้นจากโควิดจำนวนมากถ้าท่านเห็นสถานการณ์วันนี้ที่มี ตัวเลขของผู้ป่วยลดน้อยลง นะครับเพราะฉะนั้นยังมีอีกมากมายนะครับที่เข้าไป ช่วยเหลือสนับสนุนได้นะครับเปลี่ยนจากช่วยเหลือทางด้านการแพทย์การสาธารณสุข นะครับวันนี้สถานการณ์เบาบางนะครับใช้กลุ่มชุมชนเขานี้นะครับเข้ามาช่วยในเรื่องของของ การศึกษา นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะมีความแตกกันทั้งแตกต่างกันนะครับทั้ง โรงเรียนในเมือง ผู้ปกครองเยอะท่านจะทำยังไงนะครับทำคู่มือแจกไหมหรือยังไงส่วนในชนบทก็คงจะ ไม่ยากเท่าไหร่นะครับคุณครูสามารถนัดหมายชาวบ้านได้ได้พูดคุยกันนะครับ ครับอีก เรื่องหนึ่งนะครับ ในเฟรมนี้นะครับผมใช้คำว่า พลิกวิกฤตโควิด สิบเก้า เป็นโอกาสสร้างกิจกรรมความรักความผูกพันกับบุตรหลาน นะครับ เดิม นักเรียนมาเรียนที่โรงเรียนห้าวันนะครับหยุดสองวัน ไอ้สองวันเนี่ยส่วนใหญ่ผู้ปกครองเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ สนใจ ให้เด็ก ทำกิจกรรมเกี่ยวเรื่องของการเรียนการสอนนะครับเพราะถือว่าเป็นวันหยุด ภาระนี้ตกอยู่ที่โรงเรียนตกอยู่ที่คุณครูไปเรียบร้อยแล้ว นะครับแต่วันนี้ สถานการณ์ไม่ใช่นะครับเด็กเองจะต้องอยู่กับผู้ปกครองทั้งเจ็ดวัน นะครับวันนี้ก็อยู่มาแล้วตั้งแต่เดือนมีนา นะครับวันนี้จะหมดเมษาแล้วนะครับแล้วยังต่อพฤษภามิถุนาอีกนะครับ ถ้าตรงนี้นะครับเราไม่สามารถสื่อสารกับผู้ปกครองได้ ผู้ปกครองปล่อยปละละเลยเด็กนะครับโอกาสที่จะเกิดเห็น พฤติกรรมที่ไม่ดีนะครับผมเชื่อมั่นว่ามีจำนวนมากนะครับทำยังไงที่ทางเขตพื้นที่สื่อสารกับโรงเรียนกับคุณครูว่า ในกิจกรรมทั้งเจ็ดวัน นะครับจำเป็นไหมที่จะต้อง สร้างในเรื่องของ วินัยในตัวเด็กในเรื่องของความรับผิดชอบ นะครับตรงนี้เป็นหน้าที่ของ พวกเราทางการศึกษานะครับที่จะต้องเข้าไป นะครับบอกกล่าวกับผู้ปกครองฝึกนะครับเราก็จะมี กิจกรรมนะครับซึ่งซึ่งอันนี้ยกตัวอย่างมาเพียงกิจกรรมส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับอาจจะมีหลากหลายตามแต่ละบริบทนะครับเช่น เด็กปฐมวัยก็จะถนัดเรื่องของการเล่านิทาน การเสริมสร้างรักการอ่านการเล่น การฝึกเก็บของอันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นทักษะในเรื่องของวินัยเรื่องของความรับผิดชอบนะครับ เด็กประถม นะครับวันนี้ เริ่มมีมือถืออะไรต่างๆนะครับลดการเล่นหน้าจอมือถือบ้างไหมกลับมาให้ในเรื่องของการอ่านหนังสือ นะครับรวมทั้งเด็กมัธยมต้นมัธยมปลายนะครับอันนี้ก็จะเป็นลำดับสูงขึ้นนะครับเรื่องของการอ่านหนังสือ วรรณกรรม นะครับหลายหลายท่านเด็กละเลยไปเรื่องของการอ่านนะครับวันนี้ผมเชื่อมั่นว่าวรรณกรรมหรือในเรื่องของภาษาอังกฤษออนไลน์เรื่องเรื่องดนตรีรวมทั้งเรื่องของงานบ้านการช่วยเหลืองานอาชีพอะไรต่างๆนะครับมีความจำเป็นนะครับที่จะต้องให้ผู้ปกครองเข้าใจแล้วก็มีการฝึกในช่วงของเจ็ดวันนี้นะครับ ตรงนี้เองนะครับผู้ปกครองเองอาจจะไม่มีสื่อไม่มีอะไรต่างๆนะครับเพราะนั้นฝากหน้าที่ตรงนี้ไปกับกลุ่ม ไอทีของเขตนะครับศึกษานิเทศกลุ่มสื่อ นะครับต้องทำการบ้านอย่างหนักนะครับว่ากิจกรรมพวกนี้ ผู้ปกครองจะหาได้อย่างไงในออนไลน์ต่างๆนะครับหรือ ถ้าเป็นในลักษณะหมู่บ้านวันนี้อาจจะต้องยกหนังสือ จากในห้องสมุดของโรงเรียน เอาไปให้ผู้ปกครองนะครับได้อ่านนะครับอันนี้ก็มีรูปแบบที่หลากหลายนะครับก็ฝากกับท่านนะครับครับเพราะนั้นบทบาทในส่วนของ ผู้ปกครองนะครับวันนี้มีความสำคัญที่สุดนะครับเพราะว่าผู้ปกครองอยู่กับเด็กนะครับผู้ปกครองเป็น ครูผู้ช่วยนะครับก็คงจะ ได้นำเสนอเรื่องของบทบาทของผู้ปกครองเพียงเท่านี้ก่อนครับขอบคุณมากครับ